ไม่ใช่เห็นรถวิ่งใส่รถนะพวกเนี้ย
เดี๋ยวมันก็มาเกาะ
น่ารักอะตัวเล็กอะ
มันไม่ไปเนี่ย
กว้างมันไม่ไปอะกว้าง
ไป
มาจะไปเหยียบมัน
เราไม่ได้หนังติ๊ก
เราต้องเอาหนังติ๊กมา ไม่ได้หรอกดื้อ
แล้วจอดไหนได้อะ
จอดไม่ได้อยากจอดมันปีนเลย
ก็ปีนรถเลย ดูลาก
กล้วยไหมกล้วยไหม แอน
พี่หลวงครับ สัญชาตญาณ กินเข้าไป อร่อยไหม อร่อยไหม เนี่ย จัดการเลย
ไปกินแล้วอย่าตีกันนะมึง
กินดีๆ ห้ามแย่งกัน โอ้ย หานี่รีบเลย แก้มตุงแล้วมึงอะ
อมไหม
มึงจะรีบอมไว้ไหน แบ่งเขามั่ง
เอาไหม อะไร ตัวอะไร
โอ้โห เนี่ย
เอาตัวนี้ตาเสียตัวนี้
เนี่ย ดูคนเลี้ยงลิงนี่เนี่ย คนเลี้ยงลิง มา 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 ใครจะกิน เร็ว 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 รีบมา รีบมา งั้นไม่ทันแล้ว วิ่ง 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 ช้างอดแน่ ช้างอดแน่ มาเร็ว มาเร็ว
โอ้ย ลูกตัวแม่นี่มันกินอะไรเนี่ย
ตอนนี้เราไม่เจอตัวใหญ่ เราดูตัวเล็กๆ ไปก่อนนะ ตัวใหญ่อยู่บนเขานู่นแหละ ล่ะ นั่น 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 กูว่าแล้ว เก่งนัก เก่งนัก บรรยากาศตรงเขาหน่อ
ตัวอะไร
หนูได้กินอะไรไหม ฮะ สัมภาษณ์หน่อยสิ โอ้ เสื้อผ้าก็ไม่ใส่นะ ดูนมสินะ นี่ หันมานี่ โอ้โห
เป็นนายกอบจพร้อมเลือกสมาชิกทุกเขตทั้งจังหวัดเลือกสจอำเภอบรรพตพิสัยเขต3นายยงยุทธบุญยัง
ครับนี่ก็เป็นอีกที่เทศบาลตำบลบ้านแดนครับอำเภอบรรพตวิสัยจังหวัดนครสวรรค์ครับ ที่เขาหน่อที่เขาบอกว่าที่เจอลิงใหญ่นะครับ ตรงที่จุดที่เขาว่าเจอลิงตัวใหญ่ วันนี้ผมก็ได้เดินทางมาแล้วเด้อแอดเดินทางมาถึงแล้วได้มาถ่ายภาพสวยๆให้ดูครับ ตรงนี้เป็นที่เขาหน่อนะครับ ที่เขาบอกว่าเจอลิงตัวใหญ่อ่ะ ที่ผ่านมา เราก็ไม่มีบุญวาสนาที่จะได้เจอหรอกเนาะครับ ตลาดต้องชมครับผม มานครสวรรค์ต้องมาเที่ยวที่นี่ มาชมลิง ฝูงลิง ต้องไปที่วัดเขาหน่อ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ ที่พาเที่ยวชมเขาหน่อครับถ้าใครชอบก็กดไลค์กดตามแชร์ไปแชร์ไป เดี๋ยวแอดจะหาคลิปเด็ดๆใหม่ๆมาฝากอีกทีหนึ่งอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ